อาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
โอเค
เราได้กางข้อมูลที่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่กสศเนี่ยเอาข้อมูลมาทำร่วมกับทปอ แล้วก็เห็นตัวเลขของเด็กที่สอบเข้า ที แคส มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะอาจารย์ แต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยสัดส่วนของเด็กที่ไม่ได้ไปต่อในเส้นของอุดมศึกษาเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันค่ะอาจารย์มีมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์มองเห็นความน่ากังวลอะไรสำหรับตัวเลขที่มันหายไปไหมคะ
โอ้จริงๆเป็นตัวเลขที่ถือว่าเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจที่น่าเสียดายมากเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้ประเทศไทยต้องการกำลังคนทุกคนในการขยับประเทศไปสู่ประเทศไทยที่ก้าวหน้ากว่าเดิมนะครับแล้วก็มีความพร้อมในด้านต่างๆมากกว่าเดิม ทุกคนที่หลุดจากระบบไปหรือทุกคนที่สูญเสียมันคือการสูญเสียทุนมนุษย์ของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแสนห้าหมื่นคนที่เขาสามารถจะเป็นแรงงานรุ่นใหม่มาช่วยขยับเขยื้อนประเทศได้แล้วเขาเสียโอกาสตรงนี้ผมว่า
ค่ะ
มันมันน่ากังวลใจจริงๆครับ
ถ้าดูสถานการณ์ของแรงงานตอนนี้ค่ะเรามีความจำเป็นต้องพัฒนากำลังคนต่อเนื่องใช่ไหมคะอาจารย์เหมือนเป็นภาระหนักเลยนะคะของอุดมศึกษาค่ะอาจารย์ช่วยประมวลให้เราฟังหน่อยว่าถ้าเราผลิตไม่ทันหรือเด็กกลุ่มนี้หลุดออกไปไม่ได้เรียนต่อค่ะมันจะมีความน่าเป็นห่วงยังไงกับกำลังคนในอนาคตค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับคือปกติเนี่ยประเทศไหนก็ตามที่พร้อมจะรับมือกับโลกที่กำลังจะมาถึงนะครับเขาจะมีกำลังคนทักษะสูงคืออย่างน้อยต้องจบระดับปวสปวสขึ้นไปเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่สิบแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังแรงงาน ซึ่งประเทศไทยมีแค่มีน้อยกว่านั้นเยอะครับ
ค่ะ
คิดเร็วๆตอนนี้ประมาณ สิบสอง ล้านคนที่เราต้องสร้างทักษะขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่พร้อมกับเรื่องนี้และยังมีคนขาดจำนวนมากเนี่ยมันส่งผลต่อการพัฒนาประเทศครับแล้วน้องที่หลุดจากระบบออกไปหรือไม่ได้มีโอกาสเรียนต่อนะครับแม้ว่าเขาเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้นะจริงๆงานวิจัยที่ทาง
ค่ะ อืม
คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ทำกับทางกสศเองก็ชี้ให้เห็นว่า
ค่ะ
มันถ้าเกิดตอนนี้ไปปตรีไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยมีกลไกที่จะช่วยเขาให้มีทักษะเท่ากับคนจบปวสครับคืออาจจะไม่ได้วุฒิปวสทันทีหรอกแต่ว่ามีทักษะเท่าคนจบระดับปวสเนี่ยจะช่วยเขามีรายได้มากพอจะจุนเจือครอบครัวแล้วก็ต่อไปเนี่ยเขาจะมีกำลังทรัพย์พอมีทักษะพอกลับเข้าสู่ระบบได้เพราะจริงๆแล้วระบบการศึกษาประเทศไทย
อา อา
ในพรบการศึกษาแห่งชาติที่ปรับมา มันเปิดช่องให้คนเข้าออกระบบการศึกษาได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็การมีเครดิตแบงค์เข้ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รวมถึงการเข้ามาของกยศที่ช่วยเรื่องของการกู้เพื่อ upskill reskill ในช่วงหลัง แล้วก็เรื่องของการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ มันเหมือนระบบการพัฒนากำลังคนเราขยับละ
อืม
นะครับแต่ว่าเรายังใช้ประโยชน์จากมันไม่พอ
ค่ะ อืม
ในการให้น้องเหล่านี้สามารถจะเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เขาอาจจะไม่อยู่ในเส้นทางเข้าการเข้ามหาวิทยาลัยในตอนนี้ แต่ว่าเขาอยู่ในเส้นทางการยกระดับทักษะได้
ค่ะ อา
แล้วถึงวันหนึ่งทักษะที่อยู่ในเครดิตแบงก์มันสามารถแปลงมาเป็นวุฒิจะเป็นปวสหรือเป็นปริญญาทีหลังได้ แล้วเขาจะกลับเข้าสู่ระบบได้ครับ
ค่ะ
เรามีเส้นทางอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการจะเอาน้องเข้าเส้นทางนี้มันต้องการความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะ
กยศ กสศช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าหน่วยงานอื่นที่ต้องเข้ามาด้วยนะครับ โรงเรียนเองหรือแม้แต่คนที่ในแวดวงการศึกษาต้องเข้าใจว่าเส้นทางการพัฒนาคนของเราในโลกตอนนี้ มันไม่ใช่เส้นตรงแล้ว มันจะเป็นเส้นคดเคี้ยวว่าเดี๋ยวเรียนสักพักหยุดก่อน เติมตรงนี้หายตรงนั้น
ค่ะ
ยิ่งเป็นน้องกลุ่มเสี่ยงที่ไม่พร้อมเนี่ยเส้นทางเขายิ่งคดเคี้ยวกว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นการมองว่าจะใส่เข้าไปในลู่วิ่งตรงๆเนี่ยมันไม่ใช่แล้วในตอนนี้ฮะ
อืม ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูกราฟิกชวนอาจารย์เคดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ย้ำกันให้เห็นเลยนะคะว่าที่กสศเขาทำข้อมูลกับทปอทาบกันนะคะอาจารย์เค มีการยืนยันสิทธิ์นะคะว่าเด็กที่ได้ทุนกสศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการยืนยันสิทธิ์ผ่านระบบ ที แคส หกหก เนี่ยค่ะตัวเลขค่ะคุณผู้ชมทางด้านซ้ายคือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบสองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นักเรียนทุนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนะคะ นั่นแสดงว่าที่เราคำนวณกับอาจารย์เคเมื่อสักครู่นี้คือมี แสนห้าหมื่น กว่าคนที่หายออกไป อาจารย์เคย้ำชัดเจนแล้วนะคะ ว่าอาจจะไม่ใช่แค่ลู่อุดมศึกษา มีอีกหลายเส้นทางที่เด็กๆเขาอาจจะไปด้วยอะค่ะ อาจารย์เคมองว่าเรื่องของตัวเลขที่ที่มันหายไป แล้วก็มีการพัฒนาระบบต่างๆกันมากขึ้นเนี่ยนะคะอาจารย์ ถ้าจะเป็นเรื่องของระบบที่เรามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการ upskill reskill ต่างๆ หรือว่าหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเสริมกลไกตรงนี้ด้วยเนี่ยนอกจากกยศ กสศ ทปอ อว ด้วยค่ะอาจารย์มีหน่วยงานไหนที่น่าจะต้องเข้ามาเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ผมว่ากระทรวงแรงงานอาจจะเข้ามาช่วยเรื่องของการฝึกอาชีพระยะสั้นนะครับ แล้วก็ต
อืมั
วของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยความจริงเราสามารถสร้างโมดูลการเรียนรู้บางโมดูลที่ให้เขาเรียนฟรีเพื่อเก็บแต้มเก็บเครดิตก่อนได้
ค่ะ
นะครับ เพราะถ้าเราเป็นโมดูลกลางที่ไม่ใช่ต่างมหาลัยทำอะครับ แต่เป็นการพัฒนาร่วมกันอย่างเช่น น้องเขาอาจจะต้องทำงานในปีหนึ่งปีสองแต่ว่าเขาสามารถจะเรียนวิชาพื้นฐานบางวิชา ซึ่งจริงๆหลายมหาลัยก็ทำหลักสูตรออนไลน์อยู่แล้ว ให้เป็นหลักสูตรออนไลน์กลางมีระบบการวัดผลที่ดีเนี่ยน้องเขาหลุดจากระบบแต่เขายังเกี่ยวอยู่กับการเรียนรู้แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาได้ครับ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าจะคู่กันได้ก็คือว่า เอ่อช่องทางของการเรียนครับคือเวลาเราพูดถึงน้องที่หลุดจากระบบเนี่ยแน่นอนว่าฐานะเขาจะไม่ดีพอจะบอกว่าเรียนออนไลน์จะไม่มีแท็บเล็ตไม่มีคอมพิวเตอร์
ค่ะ อืม
นะครับเราจะทำยังไงจุดนี้อย่างเช่นการแปลงห้องสมุดให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ไหมนะครับการเข้าไปใช้กศนไหมหรือแม้แต่การเข้ามาในโรงเรียนต่างๆ สามหมื่นกว่าโรงเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในช่วงเย็นช่วงค่ำหรือเสาร์อาทิตย์ที่เปิดให้น้องที่สนใจเนี่ยเข้ามาใช้คอมพิวเตอร์ใช้อุปกรณ์ได้คือเรามีเรามีเครื่องมือเหล่านี้ที่มันไม่ได้ถูกใช้อย่างเต็มที่เพื่อโอบอุ้มเขาอะครับผมคิดว่าถ้าเราเอาทรัพยากรทั้งหลายมากองดูเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นการบริหารจัดการสิ่งที่ไม่ถูกใช้ให้ถูกใช้อย่างเต็มกำลังมากขึ้นเนี่ยจะช่วยเขาได้เยอะขึ้นครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อาจารย์น่าจะหมายถึงการเชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆที่ทำงานกันอยู่แล้วแต่เชื่อมโยงกันให้เป็นระบบมากขึ้นโดยเฉพาะระบบหลังบ้านใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับ คือหลังบ้านเนี่ยยังประตูใครประตูมันอยู่
ค่ะ
ความจริงแล้ว
อืม
หลังบ้านควรจะเป็นที่เดียวกัน แต่ว่าเปิดประตูหน้าบ้านหลายหลายประตูเพื่อให้เขาเดินเข้ามาตามความสะดวก แล้วมาสู่ระบบนิเวศการเรียนรู้ที่อบอุ้มเขาได้ครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์ประเด็นการศึกษานี่น่าจะเป็นเผือกร้อนของรัฐบาลใหม่ด้วยนะคะแล้วก็มีแนวโน้มด้วยค่ะว่าพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยจะถูกพูดถึงมากขึ้นนะคะหลังจากที่เรามีรัฐบาลใหม่กันแล้วค่ะแล้วมันก็จะเชื่อมโยงในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำกับเด็กทุกมิติด้วยอาจารย์อยากฝากอะไรทิ้งท้ายสำหรับประเด็นพรบการศึกษาแห่งชาติรอบนี้ไหมคะ
ครับ คืออย่าไปแก้พรบอีกเลยไหว้แล้วครับ ผมต้องใช้ว่าไหว้เลยครับ
<laughs> แก้หลายรอบนะคะ
มันจะไม่ทัน
ค่ะ
มันจะไม่ทันแก้หลายรอบแล้วครับ แล้วก็ที่แก้กันมามันลงตัวระดับหนึ่งแล้ว แทนที่จะแก้พรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็ผลักดันมันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ภายใต้กรอบของพรบนี้ให้สำเร็จ แค่เนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นนัยสำคัญใน สี่ ปีเป็นผลงานรัฐบาลที่ชัดเจนครับ คือถ้าอยากจะเป็นรัฐบาล แล้วมีคนตบมือให้อยากจะฝากชื่อไว้ในวงการศึกษาจริงๆเนี่ย
อืม ค่ะ
อย่าไปยุ่งกับการแก้พรบแต่ว่าใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้ครับ
อาจารย์ไม่แก้หมายถึงไม่แก้ของปีสี่สองหรือไม่แก้ที่แก้ล่าสุดคะอาจารย์
ไม่แก้ที่แก้ล่าสุดครับ
อ่าก็คือเอาฉบับล่าสุดนะคะ
นะครับใช้ใช้ไปก่อน
ค่ะ
ใช่ครับ เขาเปิดช่องมากพอแค่ตีความมันให้เข้าใจช่องต่างๆที่เขาเติมให้ เพราะว่าตัวล่าสุดเนี่ยมันเปิดช่องท้ายเข้าออกได้หลายทางมาก
อ่า
ในการช่วยเด็กมันพอละ
ค่ะช่วงนี้
อย่าแก้เลยทำเถอะ
ค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์เคนะคะที่มาให้ข้อมูลวิเคราะห์เรื่องการศึกษากับเราอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ